นี่ละนี่ละ ครับ มาครับขอบคุณติ้งครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับไอ้หนูลูกพ่อมาเรียกซับหน่อยแล้วลูก อ่ะ เรียกซับหน่อยไอ้หนูลูกพ่อเรียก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 ลูก ช่วยติ้งหน่อยช่วยติ้งหน่อยนี่เรียกซับหน่อยติ้งมา ใช่ทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ทั้งหมดกี่ร้อยคนนะตอนนี้เราอยู่ทั้งหมด เราอยู่ทั้งหมด900กว่าคนแค่คนละหนึ่งติ้ง แค่คนละหนึ่งติ้งไอ้หนูมองเขาลูกมองเขาลูกมองเขาลูกบอกเลยลูกคนละหนึ่งติ้งให้พ่อผมหน่อยคนละหนึ่งติ้งให้พ่อผมหน่อย คนละหนึ่งติ้งให้พ่อผมหน่อย จะติ้ง100ก็ได้200ก็ได้300ก็ได้ หรือว่าจะเป็น 1,000 บาทก็ได้ มองไอ้หนูมองเลยลูกมองเธอไงคุณใบดูนี่ลูกฉันมองตาขวางแล้วนะ นี่เขามองตาขวางเนี่ยเขาจ้องอยู่ว่าใครที่อยู่นอกบ้านแล้วจะทำดราม่าไง ใช่ไหม ใครดราม่าเนี่ยใครทำอะไร FC บ้านบารมีจะเจอไอ้ลูกผมเนี่ยมองอย่างนี้เลย นี่ <coughs> ผมชอบตัวนี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับโอ้โหรัวเลยทุกคนขอบคุณครับขอบคุณทุกคนช่วยกันนะทุกคนช่วยกันนะ นี่ มีใครจะดราม่าไหมพ่อนี่ดูห่างด้วยหางชี้แล้วหางชี้แล้วหางชี้แล้วพร้อมสู้แล้วลูกชายผมหางชี้แล้ว นี่ผมชอบนี่แล้วก็เดี๋ยวโชว์ต่อไป นี่ดีกว่า ขอบคุณครับ วินแน่แน่แน่แดงทองเต่งเชิบ วินแนงเตแดงเตแดงเต่งเชิบเชิบวินแน่แน่แน่แดงทองเต่งชาบวินแน่แน่แน่แดงทองเต่งชาบวินแน่แน่แน่แดงทองเต่งเชิบเชิบ ถ้าคืนนี้ทะลุเป้าจะมีคุณแนทถ้าสมมติคืนนี้ทะลุเป้าคุณแนทจะมีอะไรตอบแทนคะ คืนนี้ทะลุเป้าเหรอคะจะมีอะไรตอบแทน เดี๋ยวผมเต้น เอาไงดีวะ ทะลุเป้ามีอะไรตอบแทนเหรอ ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีพี่ยายาด้วยครับ เฮ้อไม่ เป็นเงาะวินเด ทุงเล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 เออนี่มันเหมือนลุงฟ้าไหมไอ้หนู ไอ้หนู ไอ้หนูเรียกซับไปลูกไอ้ตัวนี้ไม่ปังเว้ยตัวนี้ไม่ปัง ตัวนี้ไม่ปังตัวนี้ไม่เกิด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 ไอ้ตัวนี้มันหวานไป ตัวนี้มันหวานไปต้องเป็ดต้องเป็ด นี่เลยไอ้หนู เรียกลูก เรียกซับมาลูกมานี่ มาโอ้โห ไอ้นี่มาคือติ้งลงเลยมาไอ้หนูเรียกอีกลูกเอาให้เข้าอีกลูกเอาให้เข้าอีกลูกเอาให้เข้าอีกได้พ่อได้พ่อได้มา ทุกคนช่วยกันครับผมช่วยกันครับผมเชื่อว่ามันใกล้ถึงแล้วล่ะครับผมเชื่อว่ามันใกล้ถึงแล้ว ถ้าทะลุเป้าออกไปเต้นหน้าบ้านได้ครับถ้าสมมุติว่าวันนี้ทะลุเป้าผมจะออกไปยืนเต้นอยู่หน้าบ้านแล้วถือกล้องให้ทุกคนไปด้วย โอเคปะ เดี๋ยวไปเต้นเรือกล้วยเขามีวิธีมานั่งซ้อมกับพี่ซิมาโยกมาโยกอ่ะ น่ารักไปทุกอย่างไม่ได้นะขอบคุณครับพี่อายาตอนนี้ผมกำลังเปิดโดเนทครับสำหรับค่าไลฟ์สด10วันแรกครับของเดือนกุมภาพันธ์ครับเพราะว่าเดือนกุมภาพันธ์งานกระโดดเยอะมากแล้วก็ค่าไลฟ์สดสูงมากๆอยากให้ทุกคนถ้าทุกคนอยากดูทุกคนต้องช่วยแนทหน่อยนะครับถ้าสมมุติว่ายอดวันนี้ทะลุเป้า ใน10วันแรกยอดทะลุเป้าผมจะพาลูกชายผมออกไปเต้นหน้าบ้านและเขียนว่าแล้วก็เต้นเพลงเรือกล้วยเขามีวิธีมานั่งซ้อมกับพี่ที่มาโยกมาโยก ไอ้หนูถ้าใครจะดราม่าทำไง นี่ ดาลูกดาลูกดาลูก ผมก็ชอบหน้ามันครับหน้ามันดูแบบหน้ามันดูปกป้องผมดี เร็วๆช่วยกันช่วยกันช่วยกันทุกคนครับช่วยกันช่วยกันช่วยกันผมเชื่อมันใกล้ถึงแล้วทุกคนช่วยกันช่วยกันคนละ1ติ้งคนละ1ติ้งจะ100ก็ได้200ก็ได้300ก็ได้หรือว่า500ก็ได้หรือว่า 1,000 ก็ได้ครับช่วยค่าไลฟ์สดนะครับใน10วันแรกของเดือนกุมภาพันธ์นะจ๊ะสัญญาแล้วนะอ่ะผมสัญญาแล้วครับถ้ายอดทะลุในวันนี้ผมจะออกไปหน้าบ้านกลางถนนเลยแล้วผมจะเต้นเรือกล้วยเขามีวิขี่มานั่งซ้อนกับพี่สิมาโยกมาโยกสกูตเตอร์พี่ก็มีให้ขับมานั่งซ้อนพี่สิกับแล้วมาโยกมาโยกผมจะเต้นเพลงนี้ครับได้เลย ลุงฟ้าเต็มยกขอดูหน่อยขอดูรัวๆเมื่อกี้อีกหน่อยได้ป่ะเมื่อกี้มีใครรัวๆมีอีกป่ะมีป่ะมีอีกป่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับจะเต้นแบบนี้เอาไป5ใบแดงเลยครับมาเลยครับคุณพี่ คุณพี่ คุณพี่คุณพี่โตมากเหรอ คนดูรอคลิปเลยจ้าขอดูหน่อยขอให้ถึงก่อนพี่น้ำเอาให้ถึงเอาให้ถึง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมนับก่อนว่าครบยังโอเคปะเดี๋ยวผมนับแป๊บเดียวเข้าใจแต่ไม่เคยมีจนเลิกมองหา แต่แล้วก็ในวันนี้วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา หรือเธอเป็นคนที่ฟ้ากำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกันคนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิต น้องเจ้าพิมพ์สวัสดีครับน้องเจ้าพี่วันนี้พี่แนทกำลังเปิดโดเนทนะครับสำหรับค่าไลฟ์สดในเดือนกุมภาพันธ์นะจ๊ะ10วันแรกตอนนี้ตั้ง10วันแรกตั้งไว้กลมๆก็คือ 35,000 ตอนนี้พี่แนทได้มา96ใบแดงแล้วคาดอีก4ใบแดงครบ100ใบแดง คนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกันจากวันนี้ถึงวันสุดท้ายคือเธอใช่ไหม คือเธอใช่ไหม ทุกคนช่วยกันครับทุกคนอีก4ใบแดงครบ100ใบแดงเอาให้ถึง100ใบแดงก่อน แล้วเราค่อยมาสะสมไปเรื่อยแต่ถ้าครบเดี๋ยวเรือกล้วยเขามีวิธีมานั่งซ้อมกับพี่สิบมาโยกมาโยกอ่ะ97ใบแดงนะครับอีก3ใบแดงครับอีก3ใบแดงจ้ะอันนี้คือค่าไลฟ์สดนะทุกคนค่าไลฟ์สดสำหรับ10วันแรกนะครับที่นะจะเอาไปจ่ายของพี่ยิ้มใหญ่นะครับ ถ้านับยอดในตอนนี้ได้แค่3วันนะถ้านับยอดตอนนี้จ่ายได้แค่3วันนะ เป็นนักเก่งทุกอย่างขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ มันคือบางเพลงบางแสนแดนรักครับผมจะเพลงอะไรผมเชื่อว่าเรียกง่ายกว่าเรือกล้วยเขามีวิธีอ่ะมานั่งซ้อมกับพี่ซิมาโยกมาโยกอ่ะเต็มเอวไว้เลยค่ะขอดูหน่อยอะครับขอดูว่าของจริงกันเปล่าขอดูว่าของจริงกันเปล่าที่ช่วยเนี่ยที่ติ๊งเนี่ยของจริงกันเปล่า ของจริงเปล่าเหอะให้ถึงก่อนนี่3ใบแดงนะครบ100นะ3ใบแดงครบ100ใบแดงนะจ๊ะ นานเนิ่นนานจากนี้ สวัสดีครับพี่จูนสวัสดีครับตอนนี้ตั้งเป้าไว้นะครับผมพี่จูนตอนนี้นะกำลังเปิดโดเนทครับสำหรับค่าไลฟ์สดของยิ้มใหญ่ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับแต่แนทอาจจะโดเนททีละ10วันครับอันนี้ก็คือตั้งเป้าไว้10วันแรก10วันแรกก็คือยอดคือ 35,000 ตอนนี้เนี่ยได้มา 90ตอนนี้ได้ครบ100ใบแดงแล้วครับ100ใบแดงแล้วมันยังขาดอยู่อีก 25,000 เนี่ยสูงอยู่นะขอบคุณน้องเจ้าพิมพ์ครับขอบคุณครับช่วยกันนะจะได้ดูกันทุกคืนทุกคืนนะครับผมช่วยกันนะแล้วผมบอกว่าถ้าผมโดเนทได้ถึง 35,000 ใช่ไหมผมจะออกไปเต้นเรือกล้วยเขามีวิขี่ที่กลางถนนหน้าบ้านผม ขอให้ถึงนะตอนนี้100ใบแดงนะทุกคน อีก 25,000 อย่าไปออม250คน คนละ1ติ้งก็ได้แล้ว ลุงสาเขาเอวหวานโยกกันทุกคนอยากเห็นกันไหมถ้าอยากเห็นจริงอย่างที่พี่น้ำบอกอ่ะเนี่ยเรามีกัน700กว่าคนอ่ะแค่300คนอ่ะเนี่ยอีกแค่250คนนะคนละ1ติ้งก็คือคนละ1ใบแดงอ่ะจบเลย ขอบคุณครับ101ครับ เรือกล้วยก็มีวิขี่มานั่งซ้อนกับพี่สิมาโยกมาโยกสกูตเตอร์พี่ก็มีขับจับเอวพี่สิครับแล้วมาโยกมาโยกดึกดึกพี่จะพาไปเที่ยวผับไปกับพี่ไหมครับมาโยกมาโยก มาโยกมาโยก ขอบคุณคุณเดียครับผมขอบคุณครับช่วยกันทุกคน ช่วยกันนะ ไม่มีแล้วสัตว์เราจะเหงานะใช่ คิดไงลูก ถ้าใครที่ไม่ติงให้เราหนูจะทำหน้าใส่เขาไงลูก ใครที่ไม่ติงให้เราทำหน้าใส่เขาไงลูก ใครที่ไม่ติงให้เรา โย้ยแต่ว่าอ๋อ เรือกล้วยก็มีไม่ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ที่มาโยกมาโยกสกูตเตอร์พี่ก็มีให้ขับจับเอวพี่สครับแล้วมาโยกมาโยก ขอบคุณครับ103นะครับผม ซ้อมเต้นก่อนละกัน104แล้วฮะ104แล้ว104แล้ว น่ารักจะเพิ่มอีกแดงรอแป๊บได้ครับผม105แล้วครับผม105แล้วครับ105แล้วครับผม จะเอาที่นั่นไปลอยทะเล ขอให้ถึงด้วยเถอะตอนนี้ขอให้ถึงด้วยเถอะ LD เอาไปอีกแดงมาเลยครับ106แล้วครับผม106แล้ว107แล้วครับผม107แล้ว <coughs> ช่วยกันติงนะฮึบแป๊บเดียวทุกคนนะทุกคนช่วยกันอ่ะ108แล้วครับผม เฮ้ จะเอาที่นั้นไปลอยทะเล เฮ้ ตอนนี้บอกอีกแดงขอบคุณครับตอนนี้อยู่ที่108แล้วทุกคน108แล้ว โอ้ยน้องจะพิมพ์ให้ไมค์ดูไมค์ของเต็มตัวเลย109ครับผมขอบคุณของขวัญด้วยครับ109